โอเคนะครับก็ iPad 2 นะฮะ ตัว นี้ใส่เข้าไปใน Targus นะครับเป็นเคสของยี่ห้อ Targus ซึ่งดูแล้วก็ น่าจะคงทนดีตรงนี้มันจะเป็นเหมือน soft case นะครับแล้วก็จะมีหนังอยู่ด้านหลัง เห็นโลโก้ Apple ด้วยกลัวจะไม่รู้ว่านี่เป็นของ Apple นะครับใส่แล้วเนี่ยก็เอาสายรัด ให้เรียบร้อยดูแน่นหนาดีไม่หลุดไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ ไว้ที่ความสูงสักกำลังดีลองปล่อย ลงพื้นดูนะครับดังป้าบเลย แล้วก็ดูว่าถ้าเกิดตกระดับนี้เนี่ยตัวเคสมันจะช่วยกันได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ผลก็คือ ยังดีอยู่ใช้ได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไรไอ้ที่โหลดยังค้างไว้อยู่เยอะแยะเลยนะฮะ ก็ยังดีอยู่จะพิมพ์จะอะไรก็น่าจะไม่มีปัญหา แล้วก็ ร่องรอยนะครับก็มีแค่ลายนิ้วมือของผมเท่านั้นเอง